คือ คนใกล้กันและก็ผู้แทนสมาชิกที่อยู่ท่านก็อดหลับกับตานอนปั่นมาให้ ผมก็นำความคิดนี้เข้าสู่คณะกรรมการทั้งด้วยไม่เห็นด้วยแต่สุดท้ายเราก็จะเห็นด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าผลก็
อ่า
ปกติกับผู้จัดการเนี่ยผมก็จะ
อืม
ให้เราจะลดดอกเบี้ยเนี่ยถ้าลดเท่านี้5 สตังค์เนี่ยมันเงินจะหายไป ของประธานเลย
ค่ะ
คนเรามันผิดพลาดกันได้แต่ผิดแล้วไม่ผิดซ้ำเติบโตที่นี่ และเป็นผู้จัดการที่นี่ความจงรักภักดีเนี่ยไม่มีใครเกินท่าน
ท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ
ก็ให้บริการดีค่ะ
ก็อาจจะมีบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดา 21,000 กว่าล้านทุนดำเนินการทั้งหมดเลย
สอง ยืมมาเท่าไหร่ครับพี่กู้มาเท่าไหร่
เราที่ประชุมใหญ่อนุมัติให้ 7,000 ล้าน แต่ว่า
กู้เงินอยู่ที่ 1,800
เราใช้แค่ 1,800 ล้านเท่านั้นเอง เราพยายามจะยืนบนขาของตัวเองให้ได้ พยายามจะยืนบนขากู้ให้น้อยลง นะคนเดียวไม่ได้นะ
ค่ะ
ต้องให้ทั้งคณะ
ค่ะโอ้ยขออภัย ไม่เจอภาพไม่ดีไงค่ะ ไม่เคย
นะครับ
ในภาคสหกรณ์ศรีสะเกษก็ดีค่ะไปใช้บริการใจสหกรณ์
ครับ ปิดจมูกไว้หรือบ่เห็นหน้าติด
ค่ะมันช่วงโควิดไงคะท่านประธาน เราต้องทำให้สม แล้วก็จะมอบรางวัลประกวดให้
คืออัตราดอกเบี้ยของเรานั้น เมื่อเจอปัญหาสภาพโควิดและเจอปัญหาในเรื่องของการหัก
สวยสวย
70-30% ทำให้เรามีส่วนในการเก็บ
เสื้อใส่ให้พอดีนะ
เงิน เก็บเงิน
3,000โอเคอยู่เราไม่ต้องตัด
ในเขตต่างๆอาจจะมีบางเขตที่ลดลงเราจึงจำเป็นต้อง
ตัดก็แพงแล้วตัดก็ ประมาณ 1,500 นะ
ลดอัตราดอกเบี้ยให้กับสมาชิกเพื่อให้มีเงินเหลือเข้าในกระเป๋าสมาชิกได้มากยิ่งขึ้นทำให้สมาชิกไม่เดือดร้อนมากนักในช่วงวิกฤตโควิด แล้วเราก็ ลดทุนเราลงเหลือ
ก็ตัดให้เขาเลยเนาะ
100 บาท นะ100 บาท
ค่าตัด
นะครับ
ค่าตัดก็ไม่ได้นะ
เป็นเวลา
จาก อัตราดอกเบี้ย 7.25 ตอนนี้ลดเหลือเท่าไหร่ครับ
ค่าตัด 1,500 ค่าเซลล์อีกเนาะ
ลดเหลือ 6.95
ไปสวมเอาเลย
6.95 ล่าสุดนี้
ครับ
นะก็ทำให้
3,500
รายได้แม้จะลดลงแต่เงินที่ลดลงไม่ได้ไปไหนก็
อ๋อเขามีไซส์
นำไปเฉลี่ยคืนเข้ากระเป๋าสมาชิกทั้ง 19,600 กว่าคน
การลดดอกเบี้ยนี้กระทบต่อเงินปันผลเฉลี่ยคืนไหมครับ
นะ
พอดีเป๊ะ
มีบ้างเล็กน้อยเพราะว่าเมื่อเราลดดอกเบี้ยปุ๊บรายได้ จากดอกเบี้ยเราก็จะลดลงแต่ก็ลดลงในปริมาณไม่มากนัก
เออเออ
ซึ่งเราก็มีผลกระทบ
เดี๋ยวดู
บ้างแต่ไม่มาก ปีนี้ปันผลก็คาดว่าประมาณ 6.05 ก็ สมาอยากจะฝากว่า
เออ
องค์กรแห่งนี้
อันนี้ของสำรองเท่าไหร่
ออมทรัพย์ครูของเราแห่งนี้เป็นสิ่งที่พ่อครูแม่ครูเราสร้างขึ้นมา
ของสำรองเท่าไหร่
อยากจะให้ผู้แทนสมาชิกและสมาชิก
รีดง่าย
ทั้ง 19,000 กว่าคนได้ช่วยกัน
บางที ซักไม่ต้องรีดเลย
ดูแลประคับประคอง
มันจะเป็นแบบนี้เลย
ทำความเข้าใจ กับการบริหารงานของคณะกรรมการ เมื่อลดดอกเบี้ยรายได้ก็ต้องลดลงตามสัดส่วน เพราะนั้นปันผลเฉลี่ยคืนก็อาจจะขยับลดลงบ้างนะครับก็ขอให้ทำความเข้าใจ ไม่ได้หมายความว่าลดดอกเบี้ยลงให้แล้ว ยังต้องการปันผลสูงๆอยู่ ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลซึ่งไม่สอดคล้องกัน เมื่อเราลดให้ ลดดอกเบี้ยให้ปันผลเฉลี่ยคืนอาจจะลดลงบ้าง ตามสัดส่วนตามสมควรแก่เหตุ ก็อยากจะฝากให้สมาชิกทุกคนได้ทำความเข้าใจ และก็เข้าใจการบริหารงานของคณะกรรมการ นะครับ ขอให้สมาชิกทุกคนเนี่ย มีความสุข และก็ มีชีวิตที่ดี ในฐานะเป็นสมาชิกที่เราต้องการให้ร่วมด้วยช่วยกัน สุขทั่วหน้าประชาเบิกบานครับ